อ๋อมีแค่เผือกกับไชเท้าใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ
เผือกไชเท้าเต้าหู้
สักครู่นะคะ
อันนั้นแบบยังไม่ทอด
ใช่ค่ะแบบนั้นยังไม่ทอดเอาไปทอดเอง
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ก็กินแบบนึ่งก็ได้เนาะใช่ไหมคะ
แบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ นึ่งก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบน้ำมันก็
เนี่ยจริงคือไข่สามต้น
ครับครับเดี๋ยวไปไอ้นี่
สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ
ขายดีจัง
เผือกสามไอ้ครับเป็นสี่นะ
ของน้องเอาอย่างละเส้นเหรอคะ
เอาไชเท้ากล่องเดียวอะค่ะ ที่สองเส้น
อันนั้นไชเท้าอันนี้เผือก
อืม
อ๋อ
ไชเท้าสองเส้น
เมื่อกี้ซื้อแบบทอดไปแล้ว อร่อยมาก
อะไร
แล้วกวงเจียงนี่มันคืออะไรอะคะ
มันเป็นเผือกกับไชเท้าทอดเป็นอาหารเจ เวลาที่เทศกาลกินเจจะทำทานกันนะคะ
เผือกกับไชเท้าทอด
ใช่ใช่
ก็คืออันนี้อะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เรียกว่ากวนเจียง
เรียกว่าข่วงเจีย
อ๋อกวงเจียง
ค่ะจากแต้จิ๋วค่ะ
อ๋
สี่ร้อยแปดสิบ
อ
เอ่อถั่วเขา
ใช่ป่ะยังอีกถุงอีกถุงนึงถั่วสี่ร้อยแปดสิบ
แป๊บนึงค่ะ
ขายดีจัง
มีอย่างมีอย่างเดียวใช่ไหม
ห้ากล่องอีกกล่องอันนี้อันนี้ขายค่ะ เอา
ไม่ไม่มันหมดแล้ว
เอากี่กล่องคะสองกล่องเอาใช่ครับกี่กล่องอะคะ
กล่องเท่าไหร่คะน่ะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
แล้วเต้าหู้อะ
เต้าหู้สี่ชิ้นห้าสิบรวมกันได้ค่ะคุณยาย
นะ
เต้าหู้สี่ชิ้นห้าสิบเผือกก็สี่ชิ้นห้าสิบไชเท้าสี่ชิ้นห้าสิบ
ป้าเอาไปไปที่ได้นานแล้ว
อ๋อ ถ้าแบบกล่องนั้นชิ้นละร้อยยี่สิบ
เอาอีก
กล่องละร้อยยี่สิบค่ะนี่ค่ะมีตักให้ลูกค้า
เอาเผือกกับเต้าหู้ปนกันเนี่ยสัก
ค่ะสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูตัก
สองอย่างปนกันไม่เท่าไหร่
ได้ค่ะ สแกนได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ได้แล้ว อันนี้ไชเท้าร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เป็นแบบยังไม่ทอด
เอา อะไรนะตัว
นี่ไงเปิดสองเส้น
อ๋อ
ของคุณยายอะไรนะคะ
เอาเต้าหู้สองชิ้น
มีมีอยู่ในนู้นน่ะตั้ง
อันนี้เผือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำกินไป
แป๊บนึงนะ
นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบค่ะ
ปิดแก๊สก่อนได้
พอแล้วพอแล้วขอบคุณนะคะ
เออ ปิดปิดแก๊สก่อนปิดแก๊ส
แล้วปกติขายแต่ที่นี่เหรอคะ มีขายที่อื่นด้วยไหม
ขายที่นี่มีออนไลน์ค่ะ มีหน้าเพจกวงเจียงแซ่จังสั่งได้ค่ะ
อ๋อ
เข้าไปดูในเพจได้ค่ะสักครู่นะ
ขอบคุณค่ะ ไป
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ